สวัสดีครับผมก้าวไบเทอร์โบนะครับที่ปรึกษาการขายจาก Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ 1-6 ปีซ้อนนะครับวันนี้ก้าวมีคันนี้มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับเป็น Ford Next Gen Ranger รุ่น Wildtrak นะครับคันนี้นะครับเป็นตัวเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ 4x2 นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 164,000 บาทนะครับสีส้มแบบนี้นะครับก็สีเหลืองแล้วก็สีขาวเป็นสีพิเศษบวกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับวันนี้มีชุดแต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวก้าวจะพาไปชมรอบคันกันนะครับก่อนรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้าวทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ก้าวเน้นย้ำเสมอนะครับการซื้อขายออนไลน์นะครับ เงินทุกบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินจองมัดจำชุดแต่งหรือเงินดาวน์ก้าวให้โอนเข้าบัญชีบริษัททั้งหมดนะครับเงินไม่สูญหายแล้วก็ได้รถและชุดแต่งตามที่เราตกลงกันแน่นอนนะครับเพิ่มความมั่นใจและปลอดภัยให้กับลูกค้านะครับตัวนี้สำหรับคันนี้นะครับก็ที่ก้าวทำการตกแต่งนะครับมาเริ่มกันตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะครับ สำหรับกระจังหน้าตัวนี้นะครับที่ก้าวได้เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกระจังหน้ายอดฮิตในหมู่ Ranger แล้วนะครับ เป็นขอบสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็มีฟอนต์ FORD ที่ตัดขอบเป็นสีส้มทำเป็นสีเดียวกับตัวรถสวยงามแบบนี้เลยนะครับเราสามารถเลือกสีอื่นก็ได้นะครับแล้วก็มีไฟหรี่ LED ให้3ดวงนะครับตัวนี้เราสามารถเลือกสีได้นะครับอยากได้สีส้มหรือสีขาวแจ้งเข้ามาได้เลยแล้วก็อะคริลิกคำว่า Ranger บนฝากระโปรง จากโรงงานมาจะไม่มีติดตั้งมานะครับทีนี้ก้าวติดตั้งเพิ่มความสวยงามให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะครับตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่งของชุด Y นะครับ ชุดแต่งตัวนี้นะครับเราไม่ได้ถอดชายกันชนเดิมออกเลยนะครับตัวนี้เราเป็นชุดแต่งที่ครอบทับเข้าไปนะครับสวยงามแบบนี้เลยวันหนึ่งวันใดที่ลูกค้าอยากถอดออกก็สามารถยกออกได้เลยนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติแล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Y อยู่ตรงนี้นะครับเดิมที่ที่ออกมาจากโรงงานจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับทีนี้ลูกค้าอยากได้ความดุดันนะครับทำเป็นสีดำก็แจ้งก้าวเข้ามาได้นะครับก้าวทำให้ได้แบบนี้เลยนะครับในส่วนของห่วงลากจูงนะครับในรุ่น Wildtrak ก็มีมาถึง2ฝั่งเลยนะครับสามารถใช้งานได้ปกตินะครับแข็งแรงทนแข็งแรงนะครับรับน้ำหนักได้เยอะนะครับใช้งานได้จริงนะครับเพราะเรายึดติดกับแชสซีรถนะครับในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับในรุ่น Wildtrak ก็มีมาให้จากโรงงานแล้วนะครับตัวนี้เป็น LED นะครับแสงสีขาวสวยงามนะครับเวลาเราไม่ได้เปิดไฟตัดหมอกแล้วเราทำการหมุนเลี้ยว 45 องศาเวลากลางคืนนะครับก็เราหมุนข้างไหนข้างนั้นจะติดนะครับเพิ่ม แสงสว่างด้านข้างเวลาเราเลี้ยวนะครับทำให้เรานะครับเลี้ยวได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของไฟหน้าด้านบนนะครับก็เป็น LED reflector นะครับเป็นเม็ด LED อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับส่องแสงเข้าโคมแล้วยิงแสงไปด้านหน้าทำให้ไม่ฟุ้งแยงตาคันที่สวนมานะครับแล้วก็มีไฟหรี่ LED นะครับที่เป็นรูปตัว C หรือที่เขาเรียกกันว่า C cam นะครับตัวนี้สวยงามแล้วก็โดดเด่นมากๆเวลาเราวิ่งกลางวันหรือกลางคืนนะครับรถที่วิ่งสวนมาหรือคันที่ขับนำหน้าเรามองผ่านกระจกหลังตัวนี้โดดเด่นมากบนท้องถนนนะครับสวยงามมากๆเลย ครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยนะครับเพิ่มความสวยงามแล้วก็ความดุดันนะครับตัวนี้ถัดมาด้านข้างกันบ้างนะครับก็ตัวคิ้วล้อตัวนี้ก็ขนาดประมาณ9นิ้วนะครับที่มาพร้อมกับชุดแต่งของ Y นะครับประกบเข้ารูปพอดีนะครับตัวนี้ ตัวนี้เราไม่ได้เจาะตัวรถเลยนะครับเราใช้กาว 3M ทาน้ำยาประสานนะครับแล้วก็ยึดน็อตด้านล่างนะครับเข้ากับรูน็อตเดิมนะครับวันหนึ่งที่เราถอดออกมาตัวรถเราไม่ได้เจาะไม่เสียหายไม่เป็นรอยแน่นอนนะครับในส่วนของด้านล่างนะครับคันนี้ก้าวได้ทำการยกสูง2นิ้วนะครับด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ เดิมทีคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กอลลอยขนาด18นิ้วนะครับมาจากโรงงานเราอัปเกรดใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นล้อแม็กออฟโรดสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นก้านวายแบบนี้นะครับขนาด20นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง Crossleader นะครับซีรีส์ยางอยู่ที่33คูณ 12.5 R20 นะครับดุดันแน่นอนครับคันนี้นะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับคันนี้ก็กระจกมองข้างนะครับในเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak ฝาครอบตัวนี้ก็จะเป็นสีกาไฟนะครับมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ ในรุ่น Wildtrak นะครับมีไฟส่งพื้นให้ด้วยนะครับเวลาเรากลับบ้านมืดๆหรืออยู่ในห้างมืดๆเราเปิดประตูไฟตรงนี้ส่งแสงด้านข้างสว่างมากๆข้อดีของไฟตัวนี้เวลาเราก้าวลงรถนะครับอาจจะมีเศษไม้แหลมเศษแก้วหรือมีสัตว์มีพิษทำให้เรามองเห็นแน่นอนนะครับ ฟิล์มนะครับก็เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับ40 60 80อยากได้บานไหนกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งได้เลยคิ้วกันศาสตร์นะครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ4บานนะครับ ด้านบนนะครับราวหลังคาในรุ่น Wildtrak ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับ รับน้ำหนักได้ถึง300กิโลกรัมนะครับขนาดรถจอดหยุดนิ่งนะครับเราสามารถติดตั้ง rack บรรทุกของได้เลยหรือกางเต็นท์นอนเข้าป่าเข้าแคมป์ได้เลยนะครับแต่ถ้าขณะรถทำความเร็วนะครับรับน้ำหนักได้อยู่ที่80กิโลเท่านั้นนะครับ เบ้ารองมือเปิดครอบมือเปิดนะครับตัวนี้เราติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับอย่างเช่นเวลาลูกค้ามีแหวนหรือเล็บยาวล้วงปิดเปิดอาจทำให้สีตัวรถเสียหายเป็นรอยได้ตัวนี้เราป้องกันได้นะครับนอกจากความสวยงามนะครับมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับในตัว sport bar ตัวนี้ก็ เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของรุ่น Wildtrak นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับสีกาไฟนะครับตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นกัน ก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับมีประโยชน์นะครับตัวนี้แข็งแรงนะครับเราสามารถผูกรัดสิ่งของได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ช่วงล่างนะครับสำหรับโช้คนะครับใน Ford ก็ย้ายโช้คมาอยู่ข้างนอกแชสซีรถนะครับทำให้ฐานตัวรถเรากว้างขึ้นถึงฝั่งละ50มิลลิเมตรนอกจากว่าเราขับขี่ทรงตัวได้ดีแล้วนะครับทำให้ฐานกระบะเรากว้างขึ้นบรรทุกของได้มากยิ่งขึ้นในตัว gen เก่านะครับหรือแบรนด์อื่นเวลาเราวางพาเลทจะต้องวางตะแคงนะครับไม่สามารถวางราบกับพื้นได้เลยใน Ford Next Gen เราสามารถวางกับพื้นได้เลยนะครับกระบะเราใหญ่ขึ้นซุ้มล้อก็เล็กลงนะครับ สำหรับไฟท้ายนะครับในรุ่น Wildtrak นะครับไฟท้ายเดิมก็จะเป็นแค่กึ่ง LED นะครับจะเป็น LED แค่ไฟเบรกตัวนี้เราเปลี่ยนยกโคมให้ใหม่นะครับเป็น Full LED นะครับไฟเบรกไฟถอยไฟเลี้ยวเป็น LED ทั้งหมดนะครับเวลาเราเหยียบเบรกหรือเปิดไฟแสงสวยงามเหมือนใน Wildtrak ตัวท็อปตัว 4x4 เลยนะครับครอบไฟท้ายเพิ่มความสวยงามให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของกระบะท้ายเดิมๆจากโรงงานก็สวยอยู่แล้วนะครับอันนี้นะครับก้าวยังเพิ่มความสวยงามให้ด้วยนะครับครอบกระบะท้ายเป็นพื้นสีดำแบบนี้เลยแล้วก็มีตัว FORD ที่ทำเป็นขอบสีแดง ที่ทำขอบเป็นสีส้มนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ติดคำว่า Ranger นะครับ เป็นอะคริลิกเพิ่มความสวยงามให้ด้วยนะครับ เพิ่มความดุดันนะครับ แล้วตรงโลโก้ฟอร์ดตัวนี้นะครับ ก็ยังมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ภาพไปขึ้นที่หน้าจอกลางด้านหน้านะครับทำให้เรามองเห็นเวลาเราถอยหลัง แล้วยังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้ด้วยอีก 4 จุดนะครับ นอกจากมีภาพแล้วยังมีเสียงเตือนด้วยนะครับ ถอยหลังปลอดภัยมั่นใจแน่นอนนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็ย้ายมาตรงฝากระบะท้ายนะครับ ตัวนี้เวลาเราเบรกต่อให้เราบรรทุกของสูงแค่ไหนเราเบรกคันข้างหลังก็ยังมองเห็นนะครับ ครับกระบะ liner คันนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยนะครับ มีเป็นแบบเรียบนะครับ ตัวนี้เราสามารถปูเสื่อนั่งนอนได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเจ็บเข่าเจ็บหลังนะครับ มีปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กสามตาแล้วก็ตัวแปลง outlet นะครับ ตัวนี้ เตาปิ้งย่างหมูกระทะชาร์จแบตพัดลมตัวเล็กๆ ก็เสียบได้เลยนะครับ เวลาเราเข้าป่าเข้าแคมป์นะครับ ในรุ่น Wildtrak เรายังมีตัว Easy Lift หรือตัวช่วยผ่อนแรงให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ เราติดตั้งให้จากโรงงานเลยตัวนี้ เห็นไหมครับกระบะท้ายมีน้ำหนักที่เบานะครับ มือเดียว 2 นิ้ว นิ้วเดียวสบายๆนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับชุดแต่งของ Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจการตกแต่งของ Ford Ranger รุ่นนี้แบบนี้ หรือจะเป็นการตกแต่งสไตล์แบบคันอื่นที่ก้าวเคยรีวิวมา หรือเป็นรุ่นอื่นนะครับสามารถตกแต่งได้เหมือนกันทุกรุ่นนะครับก็ติดต่อสอบถามก้าวเข้ามาได้นะครับ ตามช่องทางที่ก้าวทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 082-329-1762 นะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับก้าวขอเน้นย้ำอีกสักครั้งนะครับ การซื้อขายออนไลน์นะครับ เงินทุกบาทก้าวให้โอนเข้าบัญชีบริษัททั้งหมดนะครับ เงินจองมัดจำชุดแต่งเงินดาวน์นะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้านะครับ วันนี้นะครับขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ